เกือบแม่นบ่รอดค่ะพี่น้องคะ มาเที่ยว 3-4 มื้อเกือบแม่นลงแดงขาดปลาแดก โอ้ย พี่น้องคะ จัดการคั่วหาถุงของเฮาแล้วค่ะ ได้แครอทขูดฝอยมาแต่บ้านค่ะ บ่ได้เอาอุปกรณ์การตำมานะจ๊ะพี่น้องคะ มาระลึกถึงอดีตสมัยไปเลี้ยงงัวโคกนะคะพี่น้อง ใช้วิธีการตำบักหุ่ง อันนี้ฝีมือ ไอเดียของอดีตพ่อผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำไว้เด้อค่ะพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวอยู่โคกเพิ่นก็พาตำแบบนี้ก็เลยฮู้วิธีตำค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้อดีตพ่อผู้ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีแครอทเนาะ แล้วก็ใส่บักพริกที่เฮาตำมาเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ชูรส ก็ต้องเล็งดีๆเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมาแบบนี้นี่ อาจสิใส่เกลือแทนผงชูรสก็ได้เด้อ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ปลาแดกตาม เอา หาหยังอีกเนาะยายแมว บักนาวบ่ ใส่บักนาวไป เกือบแม่นลงแดงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแบบบ่ส่วงค่ะ เล่นกับลูกหลายกับกินอาหารแต่อาหารฝรั่งหลายกับเป็นบ่ส่วง เป็นง่วงเหงาหาวนอนค่ะ กาแฟก็เอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาบัดนี้ เอ้ย เอาย้องๆเข้าไปบัดนี้พี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าหยุมหัวในครกเลยค่ะ เอ้ย ในถุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอา เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ลืมบักเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ บักเขือเล่นบ้านเฮาเนาะ ทางบ้านแมวนี่สิเอิ้นบักเขือเทศเนาะ ทางอื่นเพิ่นเอิ้นบักเขือเล่นว่าซั่น เออ อ่ะ ยอมยอยุมยุมเข้าไป เอา บีบบีบคั่นคั่นเข้าไป เอา เอา เบิ่งแล้วบ่เป็นตาอยากแท้พี่น้อง คั่นไปคั่นมาก็บ่เป็นตาอยาก บ่เป็นตาแซ่บแท้ มุ่นอุ้ยปุย <laughs> เรียบร้อย เอามาเทเบิ่ง เอ้ย สมัยเป็นเด็กน้อยแซ่บหลายเด้พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ บ่ต้องแบกครกไปโคก เออ ไปไฮ่ไปนานี่บ่ต้องถามถึงครกนี่ ว้าย เป็นตาแซ่บอยู่ตั๊วล่ะพี่น้องคะ เอา เว้ย พุ้นน่ะ บ่ธรรมดา เอา แมวเหมียวบ่เอาเปียกบักนาวใส่เด้อค่ะ มันขม นี่ เอา ซิมเบิ่ง เอา เอ้ย หายเมื่อยหายล้าเข้าไปเลยพี่น้อง หายลงแดง เว้ย พุ้นแล้ว